เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ชาวนาลุ้นข่าวดีกันนะคะ นบข.นัดประชุม แปด กันยายน ไฟเขียวประกันรายได้ข้าวปีสี่ นายสุเทพคงมากกรรมการนบข.แจ้งข่าวดีนบข.มีนัดประชุมในวันนี้ แปด กันยายน ไฟเขียวประกันรายได้ข้าวปีสี่ พ่วงเงินช่วยเหลือชาวนารับสูงสุด สองหมื่น บาท ส่วนข้าวอินทรีย์ยันจ่ายแน่นะคะ กรมการข้าวส่งเข้าครม.สัปดาห์หน้าวงเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ในส่วนของข้าวอินทรีย์ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.และที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าว ด้านเกษตรอินทรีย์ได้แจ้งว่าในวันนี้ แปด กันยายน จะมีการประชุมนบข.ซึ่งคาดว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง รักษาการนายกรัฐมนตรีที่จะนั่งเป็นประธานในที่ประชุมหรือไม่ก็มอบรองนายกรัฐมนตรีจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรองประธานนบข.เป็นประธานในที่ประชุมเพื่อให้นโยบายขับเคลื่อนต่อเพราะถ้ารอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินปลายกันยายนนี้ก็ล่าช้าเกินไปคาดว่าไม่น่าจะเลื่อนเพราะมีกระบวนการอยู่แล้วนะคะ มาดูในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนามีสองโครงการที่ผู้สื่อข่าวสอบถามนะคะว่าชาวนาจะได้เงินทั้งสองก้อนหรือไม่ซึ่งนายสุเทพได้แจ้งว่าได้เงินก้อนเดียวก็คือได้ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปีปีผลิต หกห้าทับหกหก หรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาทนะคะมติวันที่ตามมติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ได้เห็นชอบประกันรายได้ข้าวปีสี่พ่วงมาตร พ่วงมาตรการคู่ขนานรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะคะ ในส่วนของโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่ผ่านกรมการข้าวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ก็เป็นไปตามที่แผน ก็เป็นไปตามที่แผนที่กรมการข้าวเสนอของงบประมาณไว้แต่ถ้าไม่ทำตามแผนการที่แถลงไว้นั่นแหละจะติดคุกเพราะผ่านวาระสองและสามมาแล้วนั่นหมายถึงผ่านงบประมาณมาแล้วและไม่ซ้ำซ้อนส่วนชาวนาจะมาเหมารวมว่าได้ทั้งสองก้อนไม่ได้หรอกเพราะงบที่ผ่านกรมการข้าวเป็นงบลงทุนนะคะ และในส่วนของข้าวอินทรีย์ล้านไร่จะจ่ายภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะจากข้อมูลเดิมซึ่งคาดว่าจะเข้าครม.ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมกับวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งผ่าน สามสิบ สิงหาคมมาแล้วไม่มีความคืบหน้าและไม่ได้เข้าครม.นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็รอความคืบหน้าหรือหากมีการอัปเดต แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวัน รออัปเดตที่ประชุมนบขวันนี้ แปด กันยายนนะคะ มีความคืบหน้าหรืออัปเดตเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบต่อไปนะคะ